จิบ มาแล้วทุกคนมายังเนี่ย มาแป๊บหนึ่งโอเค กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มอดรันทุ่งชิบชิบ อันนี้เราอยู่ในเกม อะไรเนี่ย ไม่รู้ เดี๋ยว เกมจิตรกรนะเดี๋ยวเลือกกันเลย นี่ห้องอะไรนี่ให้เลือกฮาโลวีน มีไหมเนาะ บริษัทผู้หญิงสตรอเบอรี่ กระท้วง โหวต ดิ ทุกคนมันคือ ห้องคือน้อยมาก แล้วจะเข้ายังไงกันเนี่ย แล้ว แล้วคือเราจะเข้ากันได้ยังไง หนึ่งนาทีน่าจะไหว หนึ่งนาทีนะ เลือกเลย โอเคทุกคนรีบนะฮะตอนนี้ต้องคือรีบ ได้แบบไม่ได้ ไม่ได้ทุกคนนะ เบแล้วไงทุกคน คือ เวนแล้วไง คือมันยังนิดเดียวเอง ไงก็ยังไงก็มาแล้ว เอาให้สุด วันนี้ ตาแรกยอม ตาแรกผมยอม ยอมนะครับ ผมยอมแล้วคือคุณมันน้อยมากคือ การว่า ตาม ยากเกินที่จะทำ นะเขาได้ มาดูกันเขาจะให้เรา เล่นตา คนขี้แพ้ ออกครับ โอ้ เกลียดโฆษณาเกิน โอเค อาหารนะ จะวาดอาหาร มีคนวาดไข่ดาวนะ อาหาร น่าจะตามไข่ดาวเหมือนเขานั่นแหละ วันนี้จะจะได้คะแนนไหมเนาะ กลัวจะได้ไม่ได้คะแนนนำเขานี่นี่ อ่ะ ไข่ดาวสไตล์ตัวเองไปไข่ ไข่ดาว ลิ้นพันเลยทีเดียว สี สีไข่ โอเค สวย การที่จะทำมันยากมากทุกคน สีเนื้อไปไหนหมดเนี่ย เนื้อเกือบขาว ไม่ได้ ไม่มีสีไหนได้เลย อืม ดู โอ้โห ไก่ จะไม่ชนะแล้วล่ะ <laughs> แบบนี้ก็สวยดีครับ รีบ รีบเลยครับ จังหวะนี้เหลือห้านาทีก็ไม่เป็นไร โอเค ได้ไหมครับทุกคนทรง ดูทรง ขวาเฮ้ย เอาแค่ตรงเดียวพอ ลองดูดิ จะได้ไหม อืม ไม่ได้ คือต้องเล็กๆไง มันจะต้องเล็กๆดู ดูดินิดเดียวจะได้ไหม โอเค ก็ โอเค ตามที่ดูนั่นแหละ จิ๊บ จานน่าจะเบี้ยวหน่อย โอเค จิ๊บ ได้ปะ อืม คิด คิดว่าด้านหลัง อ่า มีคนเลิกวาดตีนไก่ด้วยกันแล้ว อ่า ดูเหมือนจะลอกเลียนกันฮะ เราก็ทำตามสูตรเราไปอะ ขอไม่ลอกเลียนใครละกัน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่า เดี๋ยว ถ้ามือนิ่งก็จะทำได้ดิ เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว อ่ะ มา เจ็บสองม้า ม้า โอเค มือต้องนิ่ง